สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของเดินสายมูค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมานะคะที่ช่อง RMUTP Live ที่ราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะหลายท่านเนี่ยก็อาจจะเห็นจากหน้าปกของรายการของเราแล้วนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ฟังไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไปเช็คอินกันที่วัดอรุณตามรอยซีรีส์เกาหลีที่เป็นกระแสในตอนนี้นะคะที่ชื่อเรื่องว่า King The Land นั่นเองค่ะ ในช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังสายเกาหลีหลายๆท่านนะคะก็อาจจะกำลังอินอยู่กับซีรีส์เรื่องหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า King The Land ค่ะที่เป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับความรักค่ะระหว่างกูวอนนะคะทายาทคนเล็กตระกูลแชโบนะคะที่เป็นเจ้าของแล้วก็เป็นผู้บริหาร King Group ค่ะรับบทโดยอีจุนโฮนะคะที่ประชันบทบาทกับนางเอกซอนซารางนะคะที่รับบทโดยยุนอาค่ะพนักงานประจำหน้าล็อบบี้ของโรงแรมคิงคนสวยนั่นเองซึ่งความน่ารักของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ฟังซึ่งนอกเหนือไปจากสีสันเรื่องของความสนุกภาพสวยแล้วนะคะในตอนที่10ที่เพิ่งออกอากาศไปนะคะก็ยังยกกองถ่ายนะคะมาถ่ายทำกันที่ประเทศไทยด้วยเราก็เลยได้เห็นสถานที่สวยๆนะคะปรากฏอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะจนทำให้ทุกวันนี้หลายๆคนเองถึงแม้ว่าจะอยู่กรุงเทพเห็นสถานที่เหล่านั้นมาแบบนับไม่ครั้งไม่ถ้วนแล้วเนี่ยแต่ว่าก็ยังอยากจะไปตามรอยพระนางเขาอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับสายมูของเราวันนี้ค่ะก็เลยจะพาคุณผู้ฟังที่เป็นสายมูแล้วก็เป็นสายซีรีส์นะคะไปไหว้พระขอพรกันที่วัดอรุณตามรอยซีรีส์ชื่อดังเรื่องนี้กันค่ะสำหรับวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะคะที่ปรากฏอยู่ในเรื่องของ King The Land นะคะเป็นจากที่พระเอกกับนางเอกแล้วก็เพื่อนๆนะคะเขาเดินทางมาเที่ยวแล้วก็ชื่นชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมไทยค่ะซึ่งในเรื่องนะคะถ้าหลายคนได้ดูแล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นภาพของพระปรางวัดอรุณนะคะโดดเด่นเป็นสง่าเลยถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยเลยก็ว่าได้และก็ยังได้ชื่อนะคะว่าเป็นสถานที่ทางพุทธศาสนาที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศอีกด้วยแหละค่ะและทุกๆวันนี้นะคะถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนที่ได้ผ่านไปผ่านมาแถวๆบริเวณสนามหลวงวัดอรุณนะคะหรือว่าอาจจะเป็นวัดโพค่ะเราก็อาจจะได้เห็นทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะนิยมที่จะใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปกับพระปรางนะคะเรียกได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยการใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปกับพระปรางที่วัดอรุณนะคะก็ได้กลายเป็น iconic ในประเทศไทยกันไปโดยปริยายทีเดียวค่ะ สำหรับวัดอรุณนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นวัดที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของไทยเราเลยก็ว่าได้นะคะก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะแต่เดิมเนี่ยมีชื่อว่าวัดมะเดื่อนะคะเมื่อปี 2310 เมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะทรงมีพระราชประสงค์จะย้ายราชธานีค่ะมาตั้งที่กรุงธนบุรีได้เสด็จมาถึงหน้าวัดแห่งนี้นะคะตอนรุ่งแจ้งพอดีจึงพระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดแจ้งหรือว่าวัดอรุณนะคะเป็นอีกหนึ่งวัดเลยที่มีชื่อเสียงนะคะเป็นสิริมงคลมากๆเลยเหมาะกับการมากราบไหว้สักการะค่ะวัดอรุณเนี่ยตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะที่นี่ก็จะมีทั้งศิลปะสถาปัตยกรรมนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซ่อนตัวอยู่ในวัดแห่งนี้มากมายเลยนะคะอย่างยักษ์วัดแจ้งในตำนานนะคะแล้วก็มีพระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดิโลกนะคะที่ศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยเรียกได้ว่าค่ะคุณผู้ฟังสายมูท่านไหนที่มาที่นี่ที่เดียวนะคะขอพรได้แบบครบวงจรเลยการงานการเงินสุขภาพอำนาจวาสนาความรุ่งเรืองนะคะยศถาบรรดาศักดิ์เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตอยากขอพรเรื่องนี้ต้องไหว้ตรงไหนตามมาฟังกันเลยค่ะที่แรกเลยนะคะเราจะพาคุณผู้ฟังมากันที่วิหารน้อยพระมหาจุฬามณีเจดีย์ค่ะที่นี้ก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของการเสริมสิริมงคลชีวิตก็จะมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สำหรับวิหารน้อยนะคะจะตั้งอยู่หน้าพระปรางเลยอยู่คู่กันกับโบสถ์น้อยนะคะเป็นที่ประดิษฐานของพระมหาจุฬามณีเจดีย์พระสถูปขนาดใหญ่ค่ะที่หล่อด้วยโลหะมีรูปเท้าจตุโลกบาลนะคะยืนเฝ้าพระเจดีย์อยู่ทั้ง4มุมซึ่งก็มีความเชื่อกันนะคะว่าหากว่าใครได้มาสักการะพระมหาจุฬามณีเจดีย์แห่งนี้ก็จะทำให้ชีวิตจะมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะภายในวิหารน้อยแห่งนี้ก็ยังมีพระบรมรูปนะคะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชองค์แรกค่ะที่มีอายุกว่า100ปีนะคะประดิษฐานอยู่ด้านข้างพระบรมรูปหล่อการมากราบไหว้ขอพรนะคะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในวิหารน้อยเราจะต้องจุดธูปเทียนบูชาบริเวณด้านนอกวิหารค่ะ แล้วก็นำดอกบัวนะคะไปกราบบูชาพระพุทธรูปประธานด้านในจากนั้นก็มาไหว้ขอพรจากพระเจ้าตากสินถวายพวงมาลัยดอกดาวเรืองส่วนการขอพรค่ะท่านพระครูประหลัดนะคะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณนะคะก็บอกว่า เคยมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรานะคะจำนวนมากเลยเคยเดินทางมาขอพรกันที่แห่งนี้และหากสมหวังนะคะก็จะมีการนำสิ่งของต่างๆมาแก้บนตามที่ได้บนบานเอาไว้ซึ่งส่วนมากแล้วนะคะก็จะสมหวังโดยการกราบขอพรพระนะคะก็ให้กราบครั้งเดียวแบบไม่แบมือค่ะ ถัดจากวิหารน้อยนะคะที่อยู่คู่กันก็คือโบสถ์น้อยแล้วก็พระแท่นพระเจ้าตากสินค่ะบริเวณจุดนี้นะคะเขาบอกว่าจะช่วยล้างเคราะห์ล้างซวยล้างอาถรรพ์แล้วก็หนุนให้ดวงของเราเนี่ยเสริมบารมีเพิ่มมากขึ้นไปอีกค่ะ โบสถ์น้อยเนี่ยจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับวิหารน้อยเลยนะคะภายในก็จะมีพระแท่นบรรทมของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินค่ะพระแท่นนี้นะคะก็จะเป็นไม้สักทองขนาดใหญ่ทั้งหลังเลยโดยมีความเชื่อกันนะคะว่าผู้ใดได้ลอดใต้แท่นพระที่นั่งแห่งนี้ก็จะถือได้ว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ล้างอาถรรพ์นะคะหนุนดวงบารมีแล้วก็มีความเชื่อกันนะคะว่าผู้ที่มีอาการป่วยไข้หากว่าได้ลอดใต้พระแท่นแห่งนี้ก็จะหายหรือว่ามีอาการดีขึ้นนั่นเองค่ะ ถัดมาที่สัญลักษณ์ของวัดอรุณอีกที่หนึ่งนะคะก็คือยักษ์วัดแจ้งนั่นเองซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะเขาก็จะสามารถขอพรในเรื่องของการขอโชคลาภขออำนาจขอวาสนาได้ค่ะซึ่งตำนานยักษ์วัดแจ้งค่ะเขาจะเป็นพญายักษ์นะคะที่จะยืนเฝ้าซุ้มประตูยอดมงกุฎอยู่2ตนค่ะก็คือยักษ์กายสีขาวที่มีชื่อว่าสหัสเดชะค่ะแล้วก็ยักษ์กายสีเขียวที่มีชื่อว่าทศกัณฐ์นั่นเองซึ่งคนโบราณเขาก็มีความเชื่อกันเหมือนกันนะคะว่ายักษ์ที่เฝ้าซุ้มประตูนะคะจะมีอิทธิฤทธิ์ในการขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปผู้คนที่เดินทางเข้ามากราบไหว้ขอพรกันนะคะก็เลยจะมาขอพรกันในเรื่องของโชคลาภอำนาจแล้วก็วาสนานั่นเอง ถัดมาที่ซุ้มประตูยอดมงกุฎค่ะจะขอพรในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งค่ะ ซุ้มประตูยอดมงกุฎนะคะก็จะเป็นประตูสำคัญด้านหน้าค่ะที่จะเข้าสู่บริเวณพระอุโบสถสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3มีความเชื่อกันนะคะว่าถ้าผู้ใดได้ทำการลอดซุ้มยอดมงกุฎแห่งนี้แล้วก็จะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานจะทำให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นไปนะคะตรงบริเวณด้านหน้าซุ้มประตูค่ะก็จะมียักษ์สองตนนะคะที่เรียกกันติดปากเลยว่ายักษ์วัดแจ้งค่ะก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่ามียักษ์สองตนก็คือยักษ์สีขาวเนี่ยชื่อว่าสหัสเดชะแล้วก็ยักษ์สีเขียวที่ชื่อว่าทศกัณฐ์ซึ่งองค์ยักษ์เองก็มีความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันนะคะก็ขอพรในเรื่องของโชคลาภแล้วก็เสริมบารมีค่ะ ถัดมากันที่พระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดีโลกนะคะก็จะสมหวังในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็เรื่องของสุขภาพค่ะ พระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดิลกนะคะเป็นพระประธานในพระอุโบสถค่ะพระองค์นี้นะคะก็หล่อขึ้นมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ค่ะ ได้มีการกล่าวกันมานะคะว่าทรงเป็นผู้ปั้นหุ่นหน้าพระพักตร์ขององค์หลวงพ่อด้วยพระองค์เองเลยค่ะผู้ใดที่อยากจะสมหวังทั้งเรื่องของการเงินการงานแล้วก็สุขภาพก็ต้องมากราบไหว้พระพุทธธรรมมิตรสารราชโลกธาตุดิลกองค์นี้ให้ได้นะคะ ถัดมาที่พระปางค่ะที่ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัดอรุณนะคะหากว่าใครนะคะที่ได้มากราบไหว้พระปางค่ะก็จะช่วยเสริมดวงชะตาที่ดีขึ้นมีคนเกื้อหนุนนะคะเสริมความเป็นสิริมงคลค่ะพระปางนะคะถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัดอรุณค่ะประกอบไปด้วยปรางประธานนะคะแล้วก็ปางรองอีก4ปรางก่ออิฐถือปืนประดับกระเบื้องเคลือบสีอย่างสวยงามนะคะซึ่งตามความเชื่อค่ะผู้ใดที่ได้มาสักการะบูชาองค์พระปางนี้นะคะจะทำให้มีดวงชะตาชีวิตที่ดีมีคนเกื้อหนุนเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตในทุกๆด้านเลยและพระปางวัดอรุณแห่งนี้นะคะก็ยังเป็นอีกหนึ่งในจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวค่ะที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเยือนประเทศไทยของเราอีกด้วยนั่นเองนะคะซึ่งในซีรีส์เรื่องนี้เองนะคะจุดเด่นก็คือเขามากันที่พระปางแห่งนี้ซึ่งภาพที่เราเห็นออกไปฉายออกไปทาง Netflix นะคะก็ค่อนข้างออกมาที่จะสวยงามทีเดียวใครที่ยังไม่เคยดูนะคะก็ลองคลิกเข้าไปดูกันได้นะคะเพราะว่าในตอนที่ออกอากาศที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะคะสถานที่แต่ละที่นั้นสวยงามมากๆจริงๆค่ะส่วนสายมูท่านไหนนะคะที่อยากจะเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันที่วัดอรุณแห่งนี้ที่นี่เขาเปิดให้เข้าเยี่ยมชมได้ทุกวันเลยนะคะตั้งแต่เวลา 7:30 นจนถึง 5:30 นคนไทยเข้าชมฟรีค่ะส่วนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะเสียค่าเข้าเพียงแค่คนละ40 บาทเท่านั้นเองส่วนการเดินทางมายังวัดอรุณนะคะก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกเลยทั้งทางเรือและก็ทางรถนะคะทางเรือเนี่ยคุณผู้ฟังสามารถนั่งเรือด่วนเจ้าพระยานะคะมาลงที่ท่าเตียนหลังจากนั้นก็นั่งเรือข้ามฟากจากฝั่งพระนครมาลงที่ท่าเรือหน้าวัดอรุณได้เลยส่วนทางรถนะคะจากถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะก็เลี้ยวเข้าถนนอรุณอมรินทร์ผ่านหน้าโรงพยาบาลสิริราชนะคะแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลยมาทางกรมอู่ทหารเรือนะคะเราก็จะเห็นทางเข้าวัดอรุณอยู่ถัดไปแบบไม่ไกลเลยการเดินทางเรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยนะคะแล้วก็บริเวณรอบๆนั้นก็มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เลือกเที่ยวกันอีกมากมายเลยใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาเที่ยวกันได้เลยนะคะและส่วนใครที่อยากจะไปรับชมความสวยงามของประเทศไทยของเรานะคะผ่านทางซีรีส์เกาหลีเรื่อง King The Land เรื่องนี้นะคะก็ตอนนี้ยังสามารถรับชมกันได้นะคะผ่านทาง Netflix ค่ะมีทั้งหมด16ตอนนะคะแต่ว่าตอนนี้ออนแอร์ไปแล้ว10ตอนด้วยกันซึ่งก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวของไทยอยู่ในตอนที่10นะคะซึ่งเป็นตอนที่ออนแอร์ไปอย่างที่บอกไปแล้วนะคะแต่ ขอสารภาพเลยว่าฝนยังดูไม่ถึงนะคะใครที่ดูแล้วชื่นชอบตรงไหนอยากจะเล่าอะไรนะคะก็สามารถมาคอมเมนต์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยมาพูดคุยมาแสดงความคิดเห็นกันได้ใครที่อยากติดตามรับชมนะคะตอนนี้ก็สามารถออกอากาศได้ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มติดตามรับชมกันได้ส่วนใครที่ติดตามรับฟังรายการของเรานะคะอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับนักจัดรายการแล้วก็ทีมงานของเราทุกท่านด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของเดินสายมูแล้วต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ